สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่ Lazada นะครับ เนื่องจากบริษัท เอ็ม เอ็ม เอส Mall นะฮะ ได้กระจายสินค้า ไปให้บุคคลทั่วไปได้มีโอกาสได้สั่งสินค้า ในหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะฮะ แต่ บุคคลทั่วไปนะฮะ โดยการสั่งซื้อที่ Lazada เนาะ อ่า อันนี้ก็คือหน้าตาของ Lazada นะฮะ วิธี อ่ะ เดี๋ยวเราจะค้นหาร้านค้านะครับ อ่า เอ็ม เอ็ม เอส Mall นะครับ พิมพ์ชื่อร้านเป็น MGP Mall นะ เอ่อ ไม่ค่อยชัดเลย ถ้าเราเคยมีประวัติมันก็จะขึ้นมาเลยนะ อ่า นี่นะครับ MGP Mall นะ มีตัว S ด้วยนะฮะ อันนี้มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะฮะ ยังไงก็ฝากสมาชิกเข้าไปกดติดตามด้วยเนาะ นี่นะครับ อ่า มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เนี่ย เราก็กด ติดตามนะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของบริษัทนะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ประมาณ สี่ห้า ตัวนะ ตอนนี้ก็อนาคตก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะ เพิ่มช่องทางในการ อ่า อ่า เดี๋ยวผมสั่งซื้อสบู่นะ อาจจะได้ดูด้วยกันเลยนะฮะ ก็ เพิ่มลงในรถเข็นนะ อ่า นี่ผมเพิ่มลงในรถเข็นแล้วก็ไปตรงนี้นะครับ อ่า หนึ่งก้อนก็คือ ห้าสิบ บาท อ่า ผมจะเอาสองก้อนนะครับ หนึ่งร้อย บาทแล้วจะมีค่าจัดส่งเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสี่ บาท รู้สึกจะไม่พอนะ อ่า ในบัญชีอยู่มีอยู่ wallet ผมมีอยู่ร้อย ร้อยห้าสิบนะ อ่า เพราะฉะนั้นต้อง ยกเลิกก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเก็บคูปองก่อนเนาะ บางทีก็จะมีส่วนลดในเรื่องการตลาดของ ของ Shopee นะ เอ้ย ของ ของ Lazada นะ เออ เดี๋ยวลองใหม่นะ ไปดูที่รถเข็นใหม่ เผื่อจะใช้คูปองได้นะครับ ชำระ อ่า แว็บ อ่า เห็นไหม พอเรากดรับ กดคูปองส่วนลดนะฮะ ก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทเห็นไหม เออ เพราะฉะนั้นเวลาเรา เวลาเราซื้อของใน Lazada หรือ Shopee นะฮะ คอยเช็คคูปองดีๆนะฮะ คูปองอะไรหลายๆอย่างนะครับ เขาก็จะมีให้เรานะ เมื่อกี้ผมมี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไม่สามารถชำระได้ใช่ไหม อันนี้พอเรากดรับคูปองนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะเหลือ อ่า ก็สั่งซื้อได้นะครับ ก็ในกระเป๋า wallet มี อ่า ผมมีอยู่แล้วอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะฮะ วิธีการซื้อสินค้าใน Lazada คงไม่ต้องสอนกันเนาะ แต่อันนี้มาอัปเดตร้านค้าของบริษัทเท่านั้นเองนะฮะ เพื่อกระจายสินค้าไปให้ ผู้คนบุคคลทั่วไปนะครับ ให้รู้จักนะฮะ อ่า หน้าหลักถูกต้องปั๊บปั๊บปั๊บไปดู อ่า การสั่งซื้อของฉันนะครับ นี่ฮะ ก็รอการจัดส่งนะฮะ สบู่สองก้อนนะฮะ อันนี้ก็ อ่า สำหรับฝากเพื่อนๆนะฮะ ฝากเพื่อนๆเข้ามารีวิวได้เมื่อสั่งซื้อสินค้าที่นี่นะครับ แล้วก็มากดติดตามร้านค้านะครับ ร้านค้า ชื่อร้านค้านะฮะ เออ ก็จะเป็นส้มๆแบบนี้เนาะ สีส้มกำลังมาแรง ไม่เกี่ยว นะครับ ก็มีกาแฟนะ อันนี้อ่าอันนี้ก็คือสำหรับบุคคลทั่วไปนะที่ไม่ได้มีอ่า เอ็ม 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 Code นะฮะไม่มี M Code เอ่อไม่มีรหัสในระบบขุดนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามคลิปนี้เลยนะสำหรับคนที่มี อ่ารหัส MGP ใน แพลตฟอร์มนะก็สามารถสั่ง เอา MCASH ไปแลกนะฮะเพื่อที่จะเปิดระบบถอนนะครับ ก็ได้เหรียญด้วยนะฮะได้ได้เหรียญได้ได้แต้มได้ไปแลกสินค้า เหมือนกับฟรีๆไปเลยนะฮะช่วงแรกๆอาจจะมีค่าการก็เรียกว่าอะไร การเข้าร่วมนะการเข้าร่วมใช้เหรียญ M M S C มั่ง MCASH มั่ง MHAPPY บ้างนะครับ ก็ตามมูลค่าที่นโยบายหรือเงื่อนไขของบริษัทนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับซื้อของใน Lazada ก็จะไม่มี ผลตอบแทนในเรื่องเหรียญ การขุดเหรียญอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีนะฮะแต่ว่าแค่กระจายสินค้าไปให้กับบุคคลกลุ่ม บุคคลทั่วไปที่ยังไม่เคยรู้จัก เอ็ม เอ็ม เอส หรือ MGP นะครับ เพื่อให้เขามารู้จักอีกครั้งหนึ่งทางอ้อมนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ เดี๋ยวทิ้งท้ายนะฮะสำหรับ จริงๆแล้วคนที่ ใช้งาน Lazada ก็คงจะเยอะอยู่แล้ว มันก็คงไม่ต้องมีการสอนอะไรกันมากมายเนาะ บัญชีนะครับมี wallet นะก็มี wallet ด้วย นี่ เราก็เติมเงินเข้าไปในนี้ หรือจะใช้วิธีเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ